สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋าวันนี้ยายดาวพากินขนมจีนน้ำยาจ้ะ น้ำยา เดี๋ยวค่อยช้อนนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวให้ดูไก่ก่อน เดี๋ยวช้อนฟองออกเล็กน้อยก็กินได้แล้วค่ะเนี่ย สูตรเข้มข้นนะคะของยายดาวทำเมื่อไหร่ก็คือรับประกันความแซ่บค่ะ นัวมากๆเลยค่ะพอดีไม่มีคนถือกล้องให้ยายดาวก็เลยไม่ได้ทำให้ดูว่าสูตรยายดาวนี่คือทำยังไงเนาะค่ะเนาะเดี๋ยววันหลังถ้าลูกสาวหยุดโอกาสหน้ามีโอกาสทำครั้งหน้าก็จะให้ลูกสาวถ่ายให้ค่ะแต่ขอบอกว่ารับประกันความแซ่บมากๆค่ะวันนี้ขาดไปอย่างหนึ่งค่ะขาดต้นหอมโรยหน้าค่ะ ลืมซื้อค่ะเมื่อวานเดี๋ยวไปกินพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องทั่วโลกจ๋าวันนี้มาพายายดาวพามากินขนมจีน ขนมจีนน้ำยาไก่ค่ะหัวเชื้อคือปลา นี่เองค่ะแซ่บมากเลยค่ะอยากจะให้ดูวิธีทำค่ะแต่ว่า ไม่สะดวกเนาะค่ะเนาะเราถือกล้องถืออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยววันหลังจะให้ลูกสาวถ่ายให้ดูค่ะ สูตรยายดาวกินเมื่อไหร่ก็เวอร์แซ่บเวอร์แซ่บปังค่ะ <laughs> อันเหมือนเดิมค่ะเอาตะกร้าลงเหมือนเดิมค่ะ ไม่งั้นไม่เห็นเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเอากล้องลงอีกหน่อยไหมมันเห็นหัวเลยหัวเยอะเกินไปเนาะ ก็อาจจะกินช้านิดนึงนะคะเพราะว่า ฟันยังไอ้นี่อยู่ค่ะ ฟันยัง กินอะไรไม่ถนัดปากค่ะโอ้ยกล้องสั่นก้อนคอนขอประทานอภัยอย่างสูงค่ะมาจ้าพี่น้องจ้า เนี่ยผักถั่วงอกใบสะระแหน่ค่ะ ถั่วก็มีค่ะล้างเอาไว้แล้วอันนี้ก็กะหล่ำปีค่ะแต่คิดว่ายายดาวคงกินผักไม่ได้เยอะค่ะโอ้ยมาจากพี่น้องจ๋าเนี่ย กำลังร้อนๆเลยค่ะเสิร์ฟร้อนๆเลยค่ะ ใครอยากกินมาเด้อจ้าเด้อยายดาวจะเสิร์ฟร้อนๆให้รับประทานกันเลยค่ะพี่น้องจ๋า เนี่ยโอ้ เมื่อคืนไปบ้านแม่ติ๋วมา <laughs> แม่ติ๋วกินข้าวไอ้เวลาของเราก็ดึกแล้วนะจ๊ะเนาะเราไปดูโอ้ยหิวข้าว หิวหิวหิวนั่งอดเอาจ้ะ มาจ้ะพี่น้องจ๋า อร่อยมากๆ อันนี้ก็มีค่ะ มะระแต่ฟันมันเคี้ยวไม่ไหวค่ะก็เลยไม่เอามา ใส่ถั่วงอกไปค่อยๆเคี้ยว อ๋อมันเล็กๆหน่อยค่ะ พอดีเมื่อวานนี้ทอดแคบหมูค่ะ มันใช้เวลา ก็เลยทำขนมจีนไม่ทันค่ะ เดี๋ยววันนี้ได้กินสมอยากเลยค่ะ แต่ไม่ได้ใส่ตีนไก่นะคะ ไม่ได้ไปซื้อค่ะ แล้วก็กลัวดูดไม่ไหวด้วยค่ะ ฟันยังเคี้ยวของแข็งไม่ได้จ้ะ แซ่บหลาย แซ่บคักแซ่บเวอร์ มาจากพี่น้อง เส้นเหนียวนุ่ม รีบกินเดี๋ยวใบไอ้นี่หมดก่อนจ้ะใบสะระแหน่ ใบสะระแหน่ปลูกเองข้างหน้าบ้าน แซ่บ ตับไก่ค่ะตับไก่ กินขนมจีนชอบใส่ใบสะระแหน่จ้ะ กะหล่ำปีสงสัยจะยังเคี้ยวไม่ไหวมั้งวันนี้ จริงๆยายดาวชอบกินแบบกินผักมากๆเลยค่ะ แต่แคบหมูก็กินได้อยู่นะแคบหมู หั่นทำเป็นชิ้นเล็กๆ ไก่ก็ไม่ใส่ชิ้นใหญ่นะคะ ใส่ชิ้นเล็ก ครับ ถึงเครื่องมากๆเลยค่ะ กึ๋นไก่ก็ไม่กล้าใส่กลัวเคี้ยวไม่ไหว เวลาก็เดินเร็วๆ แซ่บ ขอไปเติมน้ำยาอีก อร่อยมาก มาแล้วจัดเติมมาเต็มเลยค่ะ เนี่ย น้ำยาแซ่บๆ เราไปดัดฟันมาเนาะ กินอะไรมันก็ติดฟันจ้ะพี่น้องจ๋า เมื่อคืนดูแม่ติ๋วกินข้าว โอ้ยหิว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 ทำไงดี อดเอาจ้ะขี้เกียจไปแปรงฟัน ดูก่อนนอนนะ โอ้โห แบบสุดยอดเลยจ้ะ หิวข้าวขึ้นมาแบบรุนแรงมากๆเลย แซ่บ ทำเองแซ่บแซ่บจ้ะ เมื่อก่อนอยู่เมืองไทยไม่ค่อยชอบกินนะคะ ขนมจีน ไม่ชอบกลิ่นกระชายจ้ะ แต่ทุกอย่างที่อยู่เมืองไทยนี่อะไรที่แบบไม่ค่อยชอบที่แบบไม่กินนี่มาอยู่ญี่ปุ่นนี่ชอบหมดเลยค่ะกลับกันหมดเลย <coughs> เวลาที่จะไม่มีให้กินแล้วคือเรามาอยากกินแล้วค่ะ แซ่บ <coughs> เวอร์ นัวนัว ยายดาวทอดแคบหมูไว้เมื่อวานอันนี้ชิ้นเล็ก เนี่ยเคี้ยวได้นะแคบหมู แต่ไม่รู้เป็นอะไรเคี้ยวผักไม่ได้ ยายดาวทอดใส่ถุงอย่างนี้ไว้ค่ะ ทอดไว้หลายถุงเลยค่ะ แคบหมู ไก่ไม่เหนียวนะคะ ไก่นิ่ม แต่ไก่พันธุ์นี้อร่อยจ้ะ พี่น้องเอ้ยแคบหมูขนมจีนก็อร่อยอีกโอ้ยแซ่บ จากที่แซ่บก็แซ่บเพิ่มขึ้นมาอีกจ้ะ แซ่บ กินยังไม่ถึงไหนเลยเวลาหมดแล้วจ้ะ แคบหมูทำเองอร่อยมากๆค่ะ ถ้าอยากกินก็ต้องสั่งซื้อนะคะราคาแพงนิดนึงค่ะ ก็เลยทำเองจ้ะ ทำเองครั้งหนึ่งก็ได้กินตั้งเยอะจ้ะ พี่น้องจ๋าเกินเวลา ยายดาวไปก่อนแล้วจ้ะเดี๋ยวจะค่อยๆกินค่อยๆเคี้ยวต่อค่ะขอบคุณที่แวะเข้ามารับชมนะคะขอบคุณสวัสดีค่ะ